สวัสดีครับ วันนี้มี Altis นะครับผมนี่มาให้ชมอีกแล้วนะครับ สภาพสวยๆนะครับ สีหายากนะครับนี่สีเทานะครับผมตัวนี้นะได้สีเทาเลยลูกค้า สภาพดีๆนะครับ 1.6 ตัว G นะครับโคโรล่าอัลติส 1.6 ตัว G นะครับนี่ปี 2018 เลย ขายเพียง 439,000 บาทเท่านั้น โอ้โหนะ ราคาคุ้มๆนะครับ ผ่อน 8-9,000 ฟรีดาวน์ได้รถระดับโคโรล่าอัลติสไปใช้งานนะครับผม สภาพดีๆ คัดเกรด A แน่นอนอีกแล้วนะครับลูกค้า มา เดี๋ยวพาชมตัวรถกันนะครับ ก่อนอื่นเลยกับสวัสดีลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหรั่งรถเก๋งด้วยนะครับสำหรับวันนี้มีโคโรล่าอัลติสเลยนะครับ มาให้ชมกัน มาเดี๋ยวพาดูด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ไฟหน้านะครับได้เป็นฮาโลเจนนะครับผมสวยเลยลูกค้ากรอบโคมใสๆใหม่ๆ สวยๆนะครับรถของเราส่วนใหญ่นะ เป็นรถหน่วยงานนะครับผมเข้าศูนย์เช็คระยะให้ตลอดแน่นอนนะรถหน่วยงานปลดระวางเท่านั้นเองนะครับ และคันนี้เลขไมล์ 120,000 กิโลเท่านั้นนะ ใช้ต่อได้ยาวๆแน่นอนลูกค้ากรอบโคมใสกิ๊กเลยนะครับ กระจังหน้าโครเมียมไร้ริ้วไร้รอยนะครับ สภาพสวยๆ ตะเข็บนะครับ ด้านข้างลูกค้าแทบไม่อ้าไม่แตกเลย สภาพดีจัดนะครับ ในส่วนของตัวแม็กนะครับ ลูกค้า two-tone สวยงามมากๆนะครับ ได้ยางกู๊ดเยียด้วย นี่ปี 2021 เลยลูกค้าปีใหม่ๆนะครับผม สภาพยางสวยเนียนหมดเลยนะครับ ตัวนี้ยางขอบ 16 นะครับผมนี่ยางขอบ 16 เลยนะครับ ตัวซุ้มนะครับผมตัวโช้คใหม่กิ๊กลูกค้าแต้มสีจากโรงงานยังอยู่เลย เหลี่ยมมุมนะครับผมตัวรถนะ สวยกิ๊บเลยลูกค้าไม่มีลักยิ้มไม่มีบุบนะครับผมนี่โลโก้ Duo VTI อยู่ครบนะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมตัวไฟเลี้ยวนะครับผมที่จับนะครับเป็น Smart Entry ด้วยลูกค้า สวยจัดๆนะครับ ภายในนะครับได้เป็นสีเบจตัดสีดำนะครับ สวยมากๆลูกค้า ตัวเบาะได้เบาะหนังนะครับผมแน่นๆ ตึงๆ สวยๆ ใช้ได้ยาวๆ แน่นอนนะครับคันนี้มาพร้อม push start นะครับ และนี่เลยเลขไมล์นะ 129,000 กิโล เช็คระยะตลอดนะครับผมลูกค้าเช็คศูนย์เบื้องต้นได้เลยนะ ไมล์นี่ของแท้แน่นอนนะครับนี่เป็นไง โอ้โหมีน้ำมันให้พร้อมเลยนะครับผมเรือนไมล์สวยมากๆลูกค้าเรือนไมล์สวยมากๆนะครับ 1.6 ตัว G ลูกค้าได้สีเทาสวยๆ ไปใช้งานนะ นี่คอนโซลเนียนกิ๊กนะครับผมไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ สภาพดีๆนะครับผมเครื่องเล่นวิทยุมาเดิมๆจาก Toyota เลยลูกค้า นี่ แอร์นะครับผมปรับ manual นะครับผมในส่วนของตัวคอนโซลจะเป็นสีเบจนะครับ ตัดสีดำอย่างหล่อเลยลูกค้าอย่างหล่อเลยนะครับ ในส่วนของตัวแผงประตูนะครับ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับ ชอบการจับเขามากนะ สวยมากๆนะครับ ดีไซน์ได้ดีทีเดียวนะ ตัวเบาะนะครับแน่นตึงเปี้ยนะครับลูกค้าแน่นตึงเปี้ยเลยนะคอนโซลนะครับไร้ริ้วไร้รอยลูกค้าใช้ต่อได้ยาวๆแน่นอน ดูคันเกียร์ซะก่อนนะครับ ไม่มีรอยเลยนะลูกค้าสภาพดีมากๆนะครับ ในส่วนของตัวคันเกียร์นะงามเลยลูกค้านี่ สวยๆนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ลูกค้าใช้ต่อได้ยาวๆขับเที่ยว ขับออกต่างจังหวัดได้สบายเลยลูกค้านี่ใช้ในเมืองประหยัดนะครับ ใช้ต่างจังหวัดดีโอ้โหเอาเรื่องนะครับ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผมนี่สติ๊กเกอร์จากโรงงานอยู่ครบๆนะ หัวน็อตนะครับใส่กิ๊กเลยลูกค้า นี่อย่างสวยเลยนะครับ ฟิล์มติดเรียบร้อยนะครับผม ในแผงกระจกนะครับผมตัวนี้จะเป็นโครเมียมนะ นี่สวยหมดเลยนะครับ งามแน่นอนลูกค้า ส่วนแถวนั่งแถวที่2นะครับลูกค้าเบาะสวยกิ๊บเลยนะครับแทบไม่มีการใช้งานเลยนะ สภาพดีจัดๆนะครับ ลูกค้ามีที่เสียบ ชาร์จแบตได้เลยนะ2หัวเลยลูกค้าจัดไปนะครับนี่คอนโซลสวยเนียนกิ๊กนะครับฝ้าด้านบนรอยยันรอยเจิมไม่มีนะ สวยงามนะครับ ไม่มีริ้วรอยสักนิดเลย สวยจัดๆนะ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูด้วยนะครับลูกค้า ท้ายสวยแน่นอนนะครับคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูกุญแจนิดนึงนะครับนี่กุญแจเป็น smart keyless นะครับ กุญแจเป็น smart keyless นะนี่สวยจัดนะอันนี้สติ๊กเกอร์แปะเฉยๆนะลูกค้าแกะไม่มีรอยแน่นอนนะ มาเดี๋ยวพาดูในส่วนของตัวด้านหลังกันหน่อยนะครับผม ด้านหลังเป็นไงเปิดจากรีโมทได้เลยนะครับค้างไว้3วิเด้งขึ้นทันทีนะนี่สวยจัดๆนะลูกค้า ตาโลโก้ โคโรล่าอัลติสอยู่ครบนะครับผมนี่ 1.6 ตัว G อยู่ครบนะกรอบไฟท้ายนะครับ ลูกค้าไม่มีแตกไม่มีหักนะ สภาพดีๆ โครเมียมหล่อๆนะลูกค้านี่ฝั่งนี้ก็สวยนะครับ ไม่มีแตกไม่มีหักนะ shark fin ทุกอย่างเนียนกิ๊กนะครับ ไม่มีรอยถลอกเลย ตาโลโก้ Toyota งามกิ๊บๆเลยลูกค้า หัวน็อตนะครับ ด้านหลังลูกค้าไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ลูกค้านี่เมคองเมคอาร์ตนะอยู่ครบหมดเลย สภาพดีจัดนะครับคันนี้นี่เป็นไง กิฟนะครับกิฟนะ หัวน็อตนะครับ สวยใสเลยนะครับ สวยใสเลยนะ นี่ งานดีมากๆนะครับผม ท้ายนะครับผมใส่ของได้จุๆแน่นอนนะครับสำหรับโคโรล่าอัลติสนะครับ สภาพค่อนข้างดีเมคอาร์ตทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมนี่เนียนกิ๊กนะครับ ยางอะไหล่มีไปพร้อมนะครับผมถุงคู่มือทุกอย่างพร้อมหมดเลยนี่ ในส่วนของตัวรอยซีลเมคอาร์ตทุกอย่างนะครับ อยู่ครบนะลูกค้า ท้ายหลุมยางอะไหล่นะครับ ลูกค้าไม่มีเคาะไม่มีบุบนะรอยซีลทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะครับ เนียนกิ๊กแน่นอนลูกค้าใครที่สนใจติดต่อเบอร์หรั่งด่วนๆนะครับที่ 098-627-6862 นะครับ ถ้าหาอัลติสสภาพสวยๆ อย่าลืมนึกถึงหรั่งไว้ก่อนเลยนะครับ ลูกค้ารถเรามีเยอะมากๆนะครับ ผมไม่ได้มีแค่นี้นะครับ แต่จะคัดมาแค่เฉพาะรถที่สุดยอดจริงๆนะนี่ขออวยช่องตัวเองนิดนึงนะ นี่สภาพนะครับสวยมากๆนะครับ ตัวเบาะนะ กิ๊บกิ๊บใหม่ๆเลยลูกค้าคันนี้ฟิล์มเฟิร์มติดหมดแล้วนะใครอยากได้กันศาสตร์ทักมาโทรมานะเดี๋ยวจัดให้นะครับผมที่ชอบรถคันนี้จริงๆนะ เพจนะครับผมระบุชัดเจนนะปี 2018 นะครับลูกค้าเลขเครื่องเลขถังระบุชัดเจนหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะครับผมหัวน็อตใส่กิ๊กเลยนะครับใช้ต่อได้ยาวๆแน่นอนคันนี้นะ <coughs> ใครนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับที่สนใจนะครับโคโรล่าอัลติสคันนี้โทรหาหรั่งด่วนๆนะครับที่ 0986276862 นะครับหรือ add ไลน์หรั่งได้ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยมา เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับนี่เครื่องยนต์นะครับ Duo VVTi ลูกค้า Duo VVTi นะครับ นี่ สวยเลยนะครับตัวนี้เครื่องยนต์ 1.6 นะลูกค้าเครื่องยนต์ 1.6 นะครับผมตัวเครื่องสวยเนียนกิ๊กนะครับสี่สูบหล่อๆแบบนี้เลยนะ นี่แต้มสีจากโรงงานอยู่ครบนะครับผม นี่เป็นไง ในส่วนของตัว แผ่นกันความร้อนด้านหลังเครื่องนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์ลูกค้าไม่มีย่นไม่มีขาดนะ ABS ทุกอย่างอยู่ครบนะครับผมแต้มสีจากโรงงานอยู่ครบหัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไขนะด้านฝั่งแก้มนะครับผมนี่หัวน็อตสวยๆลูกค้า ตาโลโก้ Toyota นะครับผมอยู่ครบนะนี่ปั๊มตา Toyota มาเรียบร้อยแล้วฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานแน่นอนนะครับลูกค้านี่ สติ๊กเกอร์จากโรงงานนะครับติดมาครบๆหมดเลยลูกค้า นี่สภาพห้องเครื่องสวยๆเนาะ นี่เอาไปใช้งานกันนะครับสภาพดีจริงนะครับลูกค้าห้องเครื่องสวยเนียนกริบหมดเลย นี่แบตเตอรี่นะครับเรามีการตรวจสอบเช็คให้ลูกค้าก่อนแน่นอนคานเดิมหมดนะปั๊มตาจาก โรงงานมาครบๆเลยเมคองเมคอาร์ตสวยกริบเนียนตาจัดๆนะครับคันนี้ใครที่สนใจนะครับโคโรล่าอัลติสไว้ขับเล่นสักคันหนึ่งคันนี้ถือว่าตอบโจทย์เลย ขออนุญาตย้ำรุ่นอีกรอบนะครับตัวนี้เป็นโคโรล่าอัลติส 1.6 ตัว G ลูกค้าราคาอยู่ที่ 439,000 บาทเท่านั้นโอ้โหสุดจะคุ้มนะครับผมได้โฉมปี 2018 ไปใช้งานด้วยลูกค้า เลขไมล์ 120,000 กิโลเองเนาะใช้ต่อได้ยาวๆแน่นอนนะครับใครที่สนใจก็โทรหาหรั่งเลยที่ 098-627-6862 นะครับหรือ add ไลน์หรั่งได้ที่ใต้ลิงก์คอมเมนต์ของคลิปนี้เลยหรือใครอยากมาดูรถจริงนะครับอยู่ในกรุงเทพนะผมอยู่ตรงข้ามบิ๊กซีร่มเกล้าเลยลูกค้าลองมาดูรถจริงได้นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบการรีวิวของหรั่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หรั่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หารถ เก๋งงานดีแบบนี้มาให้ชมกันอีกนะครับคลิปนี้หรั่งขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณมากๆครับ